ป๋าสั่งอะไรยังแต่รู้ใจจัง
การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ ไม่ต้องเล่นตามนะลูกนะ เล่นมีได้มีเสียมีความเสี่ยง
สั่งที่หนูชอบแปะซะปลาช่อนตัวใหญ่ต้มยำน้ำใส
เป็นเกมที่ใช้สตังค์จริงเล่นนะลูก เพราะฉะนั้น
หนูชอบชอบ chef's table ชั้นดีเชิญกระดอนแรมเซ่จัดให้ทีสิ่งที่หนูชอบ
มีวิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่โลกสวยไม่ต้องดูปิดค่ะ
แต่มีสิ่งที่หนูอยากจะขอพ่อ
ปิดค่ะ บอกให้ปิดไงคะ แม่ ดื้อจริง นี่อดทอ สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้า อยู่กับรักเกเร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 ครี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 เรง แงวผีแงวผีชื่อบุษราคาม
いらっしゃいませ。ようこそ。
ซื้อไปเลยให้มันแล้วแล้ว
花火始まったよ。あそこに行こう。
งานเทศกาลศาลเจ้าเริ่มแล้ว เฮ้ย อะไรเอ่ยฮัลโหล
お祭りって最高。
มีคะแนนเข้ามา 6,000 ค่ะ
カリカリで美味しい。
โฮรา โฮรา โฮรารารา อีอะไรเอ่ยฮัลโหล ฮัลโหลอะไรเอ่ยฮัลโหล
あ、さすがです。
ตึกปะแหม่แตดปะมึก เอาทำไมเฮี้ยจังฮะ
いらっしゃいませ。
ทำไมเฮี้ยจริงฮะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะลูกเป็นเกมใช้สตังค์จริงเล่นๆมีได้มีเสียงนะคะ
最高。
บุษราคามลูกสาวชื่อบุษราคามเงียวเปรต จ้าลูก <coughs> โฮรา อยู่กับรักกรีคริง เกมใหม่ล่าสุดของพี่ชี ใครก็เป็นแม่มึง ฉันไม่ใช่แม่แก แกเรียกผิดคนแล้ว
ああ、このたこ焼き。
6,000เหลือ 5,000 ครับไปกันต่อ รักกรีรักเกรักเกเคง ใครเป็นแม่มึง จ้าลูก scatter ใช้3ตัวเองนะทำไมลงยากเย็นจังคะ ลงยากเย็นจังฮะลงยากเย็นจังฮะ บุษราคาม อะไรเอ่ยหอย หอย โอระ แม่งไม่มีตัวคูหรอกอีสัตว์ ตอนมีตัวคูมันจะถูกเข้าไปหรอก อีโอโตโร่
食べたいな、寿司。
ไปกันต่อนะคะอยู่กับ Lucky-king กับเกมใหม่ล่าสุดของ PG เกมนี้เลยจ้าโออิชิดีไล โฮระโฮระอีสัตว์
おいしい。
โออิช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 าราริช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 ิอาดาทาอาดาทา
牡蠣の旨味がすごいね。
ไปกันต่อนะคะโอ้ย แต่ เวลาซื้อฟรีเกมแล้วมันพอจะให้อยู่นะก็เลยว่า น่าจะอยู่ได้นะคะ คิงจ้าคิงจ้าแถวหนึ่งจ้าคิงจ้าโอ้ยอีดอกทอง จ้าลูก โฮระ ไปกันต่อนะคะ ย่อ รับชมเพื่อความบันเทิงนะลูกเป็นเกมใช้สตังค์จริงเล่นๆมีได้มีเสียนะคะ
お祭りって最高。
ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดมึงได้มึงต้องเอานะลูกเล่นเอาสตังค์ไม่เล่นเอาสนุกนะคะ สนุกเป็นแค่ผลพลอยได้ค่ะลูกสตังค์มาก่อนนะลูก เวลาไม่มีแดกนี่ลำบากไม่มีใครช่วยนะอีสัตว์ อะไรบูด ฮะลูก หนูเป็นอะไรก่อน ลูกสาว เป็นแมวรู้แล้วหน้าอย่างนี้ไม่หมาแน่นอน ไปกันต่อครับ ลิงกี่ขากรักกี่เข่ง ไม่มีใครรักแมว แมวไม่เคยรักใคร ไม่มีใครรักแมว ยังไงก่อน เหนื่อยนะ เฮ้ยลงเว้ย
花火始まったよ。あそこに行こう。
จ้าจ้าลูกจ้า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 ดีจ้า แมวอะไรใครก็เป็นแมวไม่มีใครก็เป็นแมวหรอกนะไม่มีใครก็รักแมวหรอก ไปต่อมา
すごい。
ปลาปักกะเป้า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 แมวเป้า แมวเป้า ฮ่า
餃子
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่หนูเป็นลูกสาวเนาะ
カリカリで美味しい。
เอ้ยโอระขยับไปบับบับบับโอโตโร่แถวหนึ่งยังอยู่ครับไปไปแมมแมมอีสัตว์
さすがです。
ปูทาระบะออกมาแล้วจ้า เฮ้ยยังไงเอ่ยยังไงก่อนยังไงสาวยังไงหญิง บุษราคำอย่าเพิ่งกวนแม่นะคะลูกคนสวย โฮรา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 รารา
すごく綺麗。
เฮ้ย Lucky-king มันเลิศจริงๆนะ ฮาร่า โอระ โฮระ ยังไงเอ่ยดูเงียบงัน ไรซึ่งซุ้มเสียง เลิกก็ได้วะได้แล้วเอาเท่านั้นที่น็อก everything ฝากไว้ด้วยนะคะรักแก รักแก รักแก ไปละ <laughs>